สำหรับการเตรียมความพร้อมในการผ่าตัดแปลงเพศนะคะต้องเป็นบุคคลที่มีอายุ 20 ปีขึ้นไป หรือว่าถ้าสมมติว่าต่ำกว่า 20 ปีเนี่ยก็คือต้องได้รับการเซ็นยินยอมจากผู้ปกครองก่อน แล้วก็ทุกคนน่ะจะต้องได้รับการตรวจด้วยจิตแพทย์ เราต้องได้ใบ การันตีจากจิตแพทย์2คน ว่าแบบเราพร้อมที่จะรับการผ่าตัดแปลงเพศแล้วจริงๆสำหรับคนที่อยากผ่าตัดแปลงเพศจริงๆอ่ะเราก็รู้สึกว่าทุกคนควรจะต้องลองใช้ชีวิตเป็นผู้หญิงดูก่อนอ่ะไม่ต่ำกว่าแบบ2 ปี 3 ปีละกันแบบลองใช้ชีวิตเป็นผู้หญิงดูก่อนว่าเราชอบแบบชอบชีวิตแบบนี้ไหมคือถ้าสมมติว่าเราชอบ ชีวิตที่แบบเป็นผู้หญิงจริงๆเราแบบตัดสินใจแล้วว่าเออเนี่ยแหละชีวิตฉันฉันเป็นผู้หญิงนะเราก็จัดการไปได้เลย จิตแพทย์แทบทุกคนนะคะเขาก็จะถามประมาณว่าแบบใช้ชีวิตเป็นผู้หญิงมากี่ปีแล้วทำไมเราถึงอยากเป็นผู้หญิง เราแบบคิดว่าอยากผ่าตัดจริงๆหรอ เวลาเราเข้าห้องน้ำผู้หญิงเรารู้สึกยังไงเรารู้สึกว่าเรา belong กับห้องน้ำผู้หญิงไหมหรือว่าเราเข้าไปในห้องน้ำผู้หญิงแล้วเรารู้สึกว่า อึดอัดจังเลยนี่ไม่ใช่ที่ของฉันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับแบบสภาพจิตใจเราเนาะเขาก็จะประเมินอยากให้ทุกคนพูดความจริงที่อยู่ข้างในจริงๆอะเพื่อให้ได้รับการประเมินที่ถูกต้องเราก็จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียดายว่าแบบ ฉันจะทำหรือฉันจะไม่ทำดี งดวิตามินงดฮอร์โมนก่อนผ่าตัดแปลงเพศ1 เดือนเพราะว่า ไอ้พวกวิตามินหรืออาหารเสริมหรือฮอร์โมนพวกเนี้ยค่ะมันจะไปทำปฏิกิริยาบางอย่างกับระบบไหลเวียนโลหิตแล้วกันแล้วก็มันเพิ่มความเสี่ยงในการผ่าตัด ที่ BCS Clinic เขามีบริการรวมอยู่ในค่าใช้จ่ายแปลงเพศแล้วด้วยคือการเลเซอร์ขน บิกินี่แว็กซ์ ก็คือถ้าสมมติว่าใครอยากจะมาผ่าตัดแปลงเพศที่ BCS Clinic ก็เข้ามาปรึกษาได้เลย